ช่วงนี้นะคะผู้ที่จะมาพูดจาปราศัยกับพ่อแม่พี่น้องก็พร้อมอยู่แล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์เป้าจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างหน้าตาคุ้นๆกันอยู่จำหน้ากันได้หมดแล้วนะคะพวกบรรดาพี่ๆทั้งหลายนี่นะคะเจอกันตั้งแต่ ตอนเย็นยันสว่างเลย บางคนตอนเช้าๆขึ้นมาเนี่ยลุกขึ้นมาดูนะคะ พวกเราก็หลับเหมือนกันสลับกันหลับบ้างลุกบ้างนั่งบ้างเดินบ้างอะไรตามอัธยาศัยถ้าง่วงมากๆก็ไปเดินนะคะจะได้หายง่วง ช่วงเช้าๆเนี่ยบางคนนอนเสียงเพลงดังขนาดไหนก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะคะเราก็แอบถ่ายรูปเอาไว้เยอะเดี๋ยวให้เสร็จภารกิจของเราได้ชัยชนะกลับบ้านมาอะไรจะถ่ายรูปส่งมาให้ถึงบ้านนะคะทุกคนเลยนะคะเพราะว่าพวกเรานี่จะมีรูปส่วนมากจะมีบัตรนปชกันทุกคนใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เวลาออกไปข้างนอกนะคะ ต้องพยายามเก็บให้หมดเลยเนี่ยดิฉันเนี่ยออกแทบทุกวันแอบไปดูสถานการณ์ข้างนอกตอนนี้มีเวทีของเราเนี่ยอยู่ห้าจุดนะคะทั่วกรุงเทพมหานครอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะก็ เราก็ต้องปลอมตัวกันหน่อยแล้วเวลาเจอทหารอย่าไปด่าไปด่าอะไรเขานะคะให้พูดดีๆอย่างวันนี้ดิฉันตอนจะเข้ามานะทำใจดีสู้เสือเอาแอปเปิลมาเออพูดไม่ได้เอาของมาด้วยเอาของมาด้วยนะคะก็เปิดประตูทักทายทหารบอกว่าเป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหมเขาก็ยิ้มนะคะเขาบอกพอประมาณครับคือทหารพวกนี้เขาไม่ได้ยิงอะไรเราหรอกแต่จะมีพวก sniper ข้างบนเนี่ยที่ยิงคือจ้องอยู่ตามมุมตึกต่างๆเนี่ยเพราะนั้นเวลาเดินผ่านตึกต่างๆต้องระวังตัวนะคะที่โดนยิงส่วนมากยิงจากข้างบนที่ตายที่เจาะศีรษะเรานะคะแต่ทหารข้างล่างส่วนมากพวกเด็กทหารเกณฑ์ใหม่ๆเนี่ยส่วนมากจะยิงข้างล่าง แต่ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดบางทีก็โดนหลังก็เสียชีวิตได้เหมือนกันเพราะเขาเขียนว่า เขตใช้กระสุนจริงนะซึ่งเป็นการปฏิเสธของรัฐบาลบอกว่า เขาไม่ได้เคยฆ่าประชาชนเลยไม่เคยมีการฆ่าประชาชนไม่เคยทำอะไรเลยแต่เขาเขียนว่าเขตใช้กระสุนจริงและประชาชนที่ตายจริงๆก็คือโดนกระสุนจริงๆจากทหารนะคะของเราที่ตายตายกันเนี่ยมีจับกระสุนจริงได้สักคนหนึ่งไหมคะได้ไหม มีไหมคะไม่มีไม่เคยเจอเลยสามสิบศพ นะสามสิบกว่าศพที่ที่ตายตายไปเนี่ยค่ะ ไม่มีในตัวไม่มีพกอาวุธเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่นิดเดียวนะคะวันนี้ก็มีการแถลงข่าวจากสชที่ อ่าที่ให้ข่าวกับเรานะคะบอกว่า จับจับอ่าเราได้สองคนนะคะที่จะนำอาอาหารเข้ามาข้างใน ก็ อาหารหลักของผู้ก่อการร้ายของเราก็คือหนังสติ๊ก <laughs> หนังสติ๊กกับลูกแก้วนะผู้ก่อการร้ายนะคะบอกหนังสติ๊กกับลูกแก้วแต่ อาหารเนี่ยใช้ เอ็ม สิบหก ใช่ไหมคะใช้ เอ็ม สิบหก แล้วก็อะไรนะที่ยิงเราเนี่ย <laughs> จำจำชื่ออาวุธไม่ได้เพราะไม่เคยใช้นะคะอ่า sniper ตัวนี้นะคะ อ่าถ้าไปสืบถามสอบถามทหารดูจริงๆจะรู้เลยว่าไอ้ตัว sniper ตัวนี้ประชาชนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ เพราะว่ามันมีราคาหลายแสนบาทมากและคนที่จะใช้นะคะต้องเป็นนักเป็นนักแม่นปืนจริงๆสังเกตคนที่เราตายจริงๆเนี่ย เจาะศีรษะนะเจาะศีรษะทะลุไปท้ายทอย อ่า ยิงจากด้านหลังมาด้านหน้าทั้งนั้นเลยนะคะที่ตายที่เสียชีวิตเพราะฉะนั้นอย่างพวกเราเนี่ยไม่มีไม่มีโอกาสได้เป็น ผู้ก่อการร้ายที่สามารถจะมีมีปืน sniper อย่างเขาได้นะคะมีแต่ลูกกระสุนกับ อะไรหนังสติ๊กเท่านั้นเองนะคะที่จับได้แต่ละครั้งนะคะวันนั้นที่ฉันไปเคยพูดให้ฟังครั้งหนึ่งแล้วที่ไปรับชาวขอนแก่นที่มาเมื่อรอบที่แล้วนะคะที่มาเมื่อครั้งที่แล้วก่อนที่จะมีการยิงกันตอนนั้นยังไม่รุนแรงขนาดนี้นะคะหลังจากวันที่สิบเมษาแล้ว พวกชาวขอนแก่นก็มาประมาณพันกว่าคันรถดิฉันไปรับนะคะแล้วก็คุยกับนายทหารคุยดีๆเขาก็เปิดทางให้เรานะคะแต่เขาขอค้นอาวุธ ทั้งพันหนึ่งร้อยคันเจออาวุธของผู้ก่อการร้ายหนึ่งอย่างนะคะอะไรทราบไหมคะหนังกระติกหนึ่งอัน <laughs> โอ้น่าขำมากเลยนะคะอย่างนี้มันยังประณามเราทุกวันทุกวันเลยว่าผู้ที่อยู่ในนี้เป็นผู้ก่อการร้ายทั้งหมดคนไหนเดินเข้ามามันยิงทั้งนั้นเลยยิงไม่เลือกหน้าเลยนะคะ แล้ววันนั้น มวลชนของดิฉันมาจากสิงห์บุรีนะคะ พอมาถึงมาถึงซอยรางน้ำพอดีเลยกำลังไล่ยิงกันเลย เขาไหนออกไปมันยิงเลยกำลังโทรศัพท์อยู่บอกพี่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 มันยิงมาอีกแล้วเดี๋ยวหนูขอหลบก่อน <laughs> ขอหลบไปในร้านสะดวกซื้อก่อนพี่เลยบอกว่าถ้าไม่จำเป็นนะคะให้กำลังใจอยู่ด้านนอกก็ได้ถ้ามันมีอันตรายกับเราเราอย่าเสี่ยงเอาตัวเปล่าๆแล้วเนี่ยไปให้เขายิงถ้าหลบได้ก็หลบไปก่อนแต่ถ้าเรามีทางซิกแซกซิกแซกมาได้ค่อยๆพูดค่อยๆจากับเขาค่อยมานะคะเพราะว่าทหารที่ยิงเราเนี่ยบางคนก็พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลยที่ข้างล่างนะคะที่อยู่ด้านล่าง ไอ้ sniper อยู่ชุดหนึ่งอันนั้นตัวจริงเสียงจริงยิงศีรษะทางนั้นแต่ให้ตัวข้างล่างเนี่ย ที่ที่เราโดนยิงล้มกิ้งล้มอะไรกันเนี่ยที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเมื่อวันก่อนอ่าพอพูดถึงหนังสือพิมพ์ไทยไทยรัฐก็ขอขอบคุณผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์นะคะที่อยากให้ความเป็นธรรมกับพวกเรานะคะคืออย่าพอตอนเช้าปุ๊บรีบลงข่าวก่อนเลยก่อนที่มันจะปิดข่าวเราใช่ไหมคะลงข่าวเลยว่าเรามีการตายนอนกันเกลื่อนถนนเลยเป็นเรื่องจริงนะคะมีอย่างที่ไหนแล้วผู้ก่อการร้ายอยู่ในนี้จะทะเลาะกันยิงกันทีละห้าศพสิบศพคุณว่าเป็นไปได้ไหมคะแบบนี้นะคะไม่มีทางเลยที่เราจะไปยิงกันเองตายทีละห้าคนสิบ คนเพราะเรานี่รักกันจริงๆเจอหน้ากันก็ยิ้มใส่กันไม่เคยมีทะเลาะเบาะแว้งอาจจะมีบ้างที่ขัดใจกันนะคะแต่เสร็จแล้วพอเกิดเหตุการณ์ก็จริงๆเราก็ช่วยเหลือกันรักกันนะคะเพราะฉะนั้น สื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยค่ะตอนนี้เริ่มที่จะ เห็นความอำมหิตของรัฐบาลชุดนี้นะคะแล้วก็ลงภาพข่าวนะคะถ้าถ้าคุณได้อ่านหนังสือพิมพ์นะคะให้อ่านให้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 หมดนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้หนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะคะเริ่มให้ข่าวความเป็นจริงกับเรานะคะแม้กระทั่งทีวีแต่ละช่องนะคะ ถ้าถ่ายทอดสดจากที่นี่เขาจะไม่ทันตัดต่อนะคะคือถ่ายทอดสดเวลาแถลงข่าวเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดสดเอาเรื่องจริงๆให้เราได้ให้คนทางบ้านได้รับทราบนะคะเพราะฉะนั้นเเราก็ยังมีความถ้าคนไหนมีใจยุติธรรมนะคะรักความเป็นธรรมนะคะมีจิตใจที่ยุติธรรมนะคะก็จะมองว่าพวกเราเนี่ยมาเพื่อต้องการประชาธิปไตยต้องความต้องการความยุติธรรมนะคะเราไม่ต้องการ สองมาตรฐานอย่างที่รัฐบาลปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ เขาก็พยายามบิดเบือนข่าวไปทุกวันนะคะพยายามให้ข่าวต่างๆนานาในทางที่เสียหายกับเสื้อแดงนะคะอยากให้องค์กรสิทธิมนุษยชนนะคะมาตรวจค้นอาวุธของเรานะคะที่ในนี้นะคะเนี่ยดูได้ทุกคนเลยนะคะถ้าเจอปืนสักกระบอกหนึ่งหรืออะไรครับสักกระบอกหนึ่งค่อยว่าเราเป็นผู้ก่อการร้ายนี่ถ้ามาตรวจได้อย่างมากหนังกระติกพวกเรานี่ก็ไม่มีมีแต่ตีนตบใช่ไหมคะพวกหนังกระติกคือพวกที่ออกไปข้างนอกนะคะก็ต้องมีอาวุธพกอาวุธพกติดตัวไปบ้างเพื่อป้องกันตัวเองเวลาเขายิงมาหรือว่าเวลาเขาจะทำท่าจะยิงเราก็ทำท่ายิงหน่อยยิงหนังกระติกเคยเห็นนะคะพอยิงเสร็จแล้วทำไมคะวิ่งหนีไปหาที่หลบนะคะ ตัวดิฉันเองก็ออกไปข้างนอกบ่อยนะคะชอบชอบไปดูไปดูข้างนอกว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างตั้งแต่ก่อนที่จะตอนที่เข้ามาใหม่ๆก็ชอบดูทุกวันบางทีก็เข้าไปในด่านสีลมในด่านในในสีลมด้านด้านโน้นนะคะฝั่งตรงข้ามกับเราเนี่ย เหมือนกับสมรภูมิรบยังไงอย่างนั้นเลยนะคะเข้าไปเนี่ยมีด่านทหารตรวจรถทุกคันเข้าไปเรียงเข้าไปทีละคันทีละคันเลยนะคะเราไม่สามารถที่จะผ่านด่านไปโดยไม่ได้รับการตรวจจากทหารเลย นี่หรือคือ ประชาธิปไตยในบ้านเรานะคะ เราทุกมาทุกวันนี้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยทุกคนต้องมีสิทธิเสรีภาพเท่ากันเสมอภาคกันใช่ไหมคะนะไม่ใช่มาถึงพอเดินไปไหนไปไหนก็ต้องมีการตรวจอาวุธทำอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้ไม่ถูกต้องเลยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณจะอำมหิตเลือดเย็นไปถึงไหนสามารถสั่งฆ่าประชาชนได้ทุกวันทุกวัน ยังไม่ตายไม่พอกันหรือไงพวกเราหาประชาชนพวกเราไม่มีชีวิตไม่มีเลือดเนื้อไม่มีวิญญาณหรือไงอยากจะให้พ่อแม่คุณโดนยิงไปต่อหน้าคุณแล้วคุณจะมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะดูซิว่าคุณจะเจ็บปวดบ้างไหมนะคะว่าการสูญเสียผู้ที่เป็นที่รักของเราเนี่ย